สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ B Studio อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสอน การใช้งานบัตร หรือแปรงของ Photoshop กันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ส่วนใหญ่ใน Photoshop ที่ผู้คนใช้งานกันก็จะมีแค่ บัตรก็คือตัวแปรงที่เขาให้ให้มา มีไม่กี่อย่างครับที่ อยู่ในหัวแปรงอย่างเช่นพวกต้นหญ้าอะไรพวกนี้ครับเขาจะให้มาอยู่แล้วเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว อันนี้ผมจะสอนวิธีการเพิ่ม อุปกรณ์หรือเพิ่ม ปลั๊กอินพวกนี้เข้าไปก็คือปลั๊กอินตัวนี้ชื่อว่าบัตรนะครับก็คือจะเป็นพวกลายน้ำตุ๊กตาฝุ่นละออง ก้อนเมฆอะไรต่างๆนานาสารพัด ไอสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าบัตร ในเอ่อในการทำงานของ Photoshop ก็ไม่ยากครับก็คือ เลือกหัวแปรงแล้วก็เลือกสี เลือกบัตรแล้วก็เอามาเพ้นได้เลย เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างเช่นบัตร บัตรแรกก็คือจะเป็นพวกฝุ่นละออง นะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าบัตร ทุกอย่าง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการไปหา ว่าบัตรจะหาจากที่ไหนได้บ้างแบบฟรีๆอันนี้ใช้ Google ได้เลยครับ ส่วนใหญ่ที่ผมจะหาผมจะใช้ Google ในการค้นหาผมจะพิมพ์ว่าบัตร Photoshop ฟรี ซึ่งจะมีให้เลือกหลายๆเว็บเลย อย่างเว็บแรกนี้ผมเปิดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับก็จะมาเลือกได้เลยเห็นไหมครับมีทั้งรูปหัวใจลายน้ำลายไทยมีทุกอย่างเลย มีแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์ อันนี้ผมจะขอ เลือกมาสักแบบหนึ่งนะครับ เอ่อผมจะขอเลือกแบบลายเหล่านี้ก็แล้วกัน เนี่ยครับมันจะมีบอกไว้ว่าดาวน์โหลด ความจุอยู่ที่สองเมก จะมันจะเป็นลายพวกนี้ครับปีกผีเสื้อหัวใจอะไรพวกนี้ครับ ดาวน์โหลดกดตรงนี้นะครับแล้วก็จะดาวน์โหลดออกมามันจะอัดใน WinZip zip ไฟล์ อันนี้ผมจะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ดังนั้นเราเปิดเข้าไปก่อนนะครับ ตัวบัตรจริงๆมันอยู่ข้างในนี้จะนามสกุลของเขาจะคือเอ่อ เอ บี อาร์ ตัวนี้จะใช้ได้กับทุกเวอร์ชันของ Photoshop เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันแบบเก่าๆยันเวอร์ชัน สองพันสิบเจ็ด ปัจจุบันก็ยังใช้ได้นะครับอันนี้เราลากออกมานะครับ บัตรก็จะอยู่นี้บัตรขึ้นต้นด้วยว่า love นะครับเดี๋ยวเราจะมาค้นหาใน Photoshop กัน กลับไปที่ Photoshop นะครับ บัตรมาจากตรงไหนตรงนี้ครับ ตัวที่เป็นหัวแปรงตรงนี้ brush tool แล้วก็เลือกโหมดตรงไอ้สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ครับ มาเลือกตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งมาอยู่ข้างล่างสุด เดี๋ยวเราต้องไปโหลดมันขึ้นมาก่อน วิธีการดาวน์โหลดของบัตรขึ้นมา เรากดที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วเราหาคำว่าโหลดนะครับ โหลด มีทั้งโหลด มีทั้งเซฟ เราจะเซฟก็ได้นะครับ ก็คือมันจะเซฟให้ทั้งหมดเลย ที่เรามีอยู่ ส่วนวันนี้ผมจะมาขอสอนวิธีการโหลดก่อนนะครับ การโหลดผมจะกดโหลดนะครับ แล้วผมก็ไปที่ต้นทางที่เราเก็บบัตรเมื่อสักครู่ อันนี้ผมเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ คลิกเลยครับ เลือกแล้วก็โหลดขึ้นมา ตอนนี้บัตรได้โหลดเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของท่านแล้ว หรือในโปรแกรม Photoshop ของท่านแล้ว ตอนนี้มันเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าเข้ามาจริงหรือเปล่าเนี่ยครับ มาเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะเป็นรูปหัวใจต่างๆนานานะครับ วิธีการใช้งานใช้งานยังไง ในเมื่อมันเข้ามาแล้ว วิธีการใช้งานให้ให้ user ทุกท่านนะครับ คลิกไปที่ตัวบัตร สมมุติผมจะเลือกเอาเป็นรูปนี้ รูปนี้ก็แล้วกันนะครับ สังเกตว่าลองมาออกมาข้างนอก บางท่านก็จะเป็นรูปเล็กมาก บางท่านก็เป็นรูปใหญ่มาก อันนี้กรณีนี้ท่านมาจิ้มพื้นที่ภายนอกก่อนนะครับ แล้วกดบอยไม้กับลอลิงนะครับ บอยใบไม้คือย่อ ลอลิงคือขยาย อันนี้เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ อ่า ต่อไปก็มาเลือกที่สีนะครับ จะใช้สีอะไรก็มาคลิกเลือกที่สีได้ แล้วก็จิ้มดูนะครับเห็นไหมครับ คือเราไม่จำเป็นต้องวาดเองบางอย่างนะครับ หรือจะเอาอย่างอื่นอีกก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายๆบัตร สังเกตว่านักตัดต่อมืออาชีพทั่วไปที่เห็นเป็นแบบควันแบบหมอกต่างๆนานาส่วนใหญ่ค่า ถ้าไม่อยากจะเสียเวลามากก็ใช้พวกบัตรนี่แหละครับ ในการช่วยตกแต่งมันจะง่ายขึ้น ชิ้นงานมันจะออกมาสวย แล้วก็ดูเป็น smooth ที่ดีขึ้น โอเคนะครับสำหรับเ, เรื่องบัตรก็ท่านสามารถโหลดมาได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วแต่คอมของท่านจะรองรับได้อันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้งานบัตร เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมติดตามเพจเราด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ เราจะมีคลิปแล้วก็สอนพื้นฐาน Photoshop ที่ไม่อยากให้ท่านจะพลาดสาระเหล่านี้ไปดีๆไป ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับ Channel ของ BStudio Thailand วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ